ขนาดเราข้าวก็เจออ้อชอบอยู่นี่แต่กูยังเห็นเลย อันตาตรงดี ซึ่งหูดีอะหูดีตรงกวางเลยดังปล้องแล้วมา ถ้าดังปล้องแสดงว่าเขาตกอุดแล้ว ชีวิตนี้กูยอมสละแล้วกูไม่ไปไหนแล้วกูอยู่กับเราข้าวจนตลอดกาล ชีวิตเราขาวนี่นะ เย็นมามันอยากเล่าเหงาใจ ไปเจอ ร้านใคร ทำไมไม่ให้เซ็นสักที ค่ำคืนก็ต้องยืนเดียวได้มาจากแถวเรียงรายจะไปกินเหล้าเสีย เหล้ากาสมาดีเสียเรียนเธอเกินเธอ ว่า ว่าว่าเกินใจตัวสามประมาณกัน ว่ากันตัวจะไปได้ไม่รู้ กูช่วยร้องเพลงก็เรียกว่าประสานเสียงเอง ผู้ร้องเพลงนี่แม่งไปช่วยพี่ไงอุบาท เข้าตากูทำได้ปะทุกทุกตอง ก็ไปกันเดียวนี้ดีฝ่าไหนไหนสาวใกล้อยู่แบบ ไปกันตอนเดียวเลยลบไปบ้านใหญ่ๆกันดีวะ ในว่าเตะท่านเตะสบายก็จริงอยู่กับมันกว้างๆแต่ได้ก็มันกลับแขกไป ที่ถ้าหากองค์หญิงก็มาเนี่ย แต่ก็ไม่ไหวได้ไม่ค่อยได้ก็ได้กันเรา บอกความส่วนนี้แต่มันมีปัญหาอะไรนี้ปัญหาได้เลยครับ ธรรมรงวงนี้ด้วยแหวนวงนี้ที่องค์หญิงมอบให้เราเนี่ยตั้งไว้ตรงนี้ วางไว้ที่ตรงนี้กับตองตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเขียนหนังสือบอกน้อยๆว่าโบเราเจ้าป้าไปแล้ว จัดป้าจะเหมือนรุ่นกงเลยต้องลบไปอยู่ป้าตามเหลือง มันเป็นกฎธรรมชาติครับ ท่านเราตึงเจอซื้อกันเป็นผู้แทนเหมือนยุบสภาแล้วก็ลบมาหนังโบอยู่เรื่องนั้น ขนาดนี้ครับเขียนจดหมายนะใช่เลยนี้ จะเขียนจดหมายมาวางไว้ที่ในหน้าที่ตรงนี้ บอกว่าวันนี้เราต้องลา ชาป้าไป โอกาสหน้าตาอย่างนี้ เมื่อตัวเรานี่จะมาที่นา ธรรมรงสุดาวางไว้ แต่เราไม่ได้พาไปไหน จากนี้เราต้องลาพี่หนุ่ยนาสุดาอะไร ดอกยามันไกลกันมากกว่า ไกลกับกว่าจาง โอ้คุณอยากไรอย่ามาทำแบบนี้ แต่ตัวเรานี่ใจน้อง แต่น้องมีปองว่าง เขียนจดหมายวางไว้ไปกันยัง แต่สั่งนำปีแล้วกี่ค่ะ แต่ส่วนนางเดินทาง สามารถส่วนนอกได้ โอ้ว่ากายเลยว่าดีจองนางมองอ่ะ โอ้ดอกไม้น่าจมนักจะต้องกาพี่นา แต่น้องอยากรู้ว่าพวกพี่นะ ก็อยู่ที่ใด ขนมคะ ค่ะ คนเข้าสวนไม่อยู่เลยค่ะวันนี้ ข้าไม่เห็นค่ะเยียบเยียบค่ะ บุญนำค่ะ บุญนำ พี่นุ่นนุ้ยค่ะ ไม่ได้ยินเสียงตอบอยู่นี่คะมาไม่ค่ะแม่ก็ไปไหนกันหมดทุกที่เนี่ย มาทางนี้ได้ค่ะมาทางนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเด็กเราได้เอาข้าวปลาอาหารมากิน ฮะ องค์นึงค่ะทำไมเลยค่ะมาอะไรตรงนี้ได้ค่ะมีปัญหาแล้วเนี่ยกันนี้ มาเลยแต่กันนี้นี่ว่างไว้นี้ค่ะ อะไรเลยพี่ อุ้ยตายแล้ว ธรรมดมของน้องนี่พี่กันนั้นเลยค่ะแต่องค์นึงได้หมอบให้กับ น้องบุญนำ ตกลงค่ะ ก็ได้ ว่างไว้แล้วแสดงว่าไม่มีคนเลยนี่ตามไปดูแต่นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนตามไปดูดีว่ากันนั้นไม่มีแล้ว ยังแต่เตะปักไม่ก็อยู่เปล่าๆเลยก็ไม่มีเลยก็แสดงว่าก็ไปไปแล้วนี่กระดาษแผ่นนี้ที่รองว่านี่เขียนเป็นจดหมายไว้ค่ะ เธอหยิบมางานดูกันนะรู้ได้ รู้ว่าผู้ชายจากไปปีหน้าไกลนักหน้า เพราะวันนี้นันตจักรมันถึงมา ก่อคู่ดาวา ถึงตานี้ บุญนำมากว่าตายต้องพากายลา พากายาบุกในพระยาซี เขียนจดหมายบอกไว้ว่าตาจัดหน้านี้ ตัวก็ดีมารับใจ พระธรรมามันไม่ใจ ตัวก็ปราจากลาแล้วชาตินี้ แต่บุญมียังมีการคอยพบกันชาติไหม วางจดหมายตั้งไว้ แต่นางเสียใจกายยอดใหญ่นางลงรอง ใจที่ใจต้องลา ไอ้เดนตะจักมันมารบเราอีกแล้วจ้ะ แหมมันไม่มีความทุกข์อะไรอย่างนี้เลยกะ ไม่โรยทำซื้อแล้วกะ นี่ก็นั่งคนหมักเปล่าต้วนแบบนี้ เด็กบ้านนอกของหน้าเจ้าป้าแต่ไอ้ปรีดมันมาถึงมันกู้อยู่แล้วเหล่า ตัวการสำคัญกายพูดนี่มันเป็นตัวใจตัวสำคัญ ตั้งแต่พูดมันก็ ไม่ใจเจ้ายักษ์มันเป็นมนุษย์เหมือนกับเราแหละก็มันอยู่เมืองนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวการสำคัญลงใต้โอ้นี่ตัวใดบ้านเมืองในชอบสักที ถ้ามาไอ้เปรตตัวนี้ละบ้านเมืองมันต้องตอบลงไม่ใจหน่อยไอ้จานนวล เล่นปันนี้ที่ บุญนำก็ไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ กันนั้นเลยกับบุญนำคงจะไม่รู้เรื่องนำที่นู่นนี่ที่เตงไปเสียแล้ว คงจะต้องมาแสดงอาการหนึ่งก่อกู้จนกระทั่งว่าน้องบุญนำไม่กล้าอยู่ เอาเรื่องนี้ไปรายงานต่อเด็กปอฟังไหมจ๊ะ ใช่เลยค่ะ ฉันจะต้องไปรายงานเด็กพ่อทราบ ก็ไปเลยค่ะ ธรรมรงที่วางไว้นางในป่า เลยไปลากาทำได้ จะนำมาไม่ปลานี จะถูกด่าถูกว่าแน่นอน กล้ามาไล่มา แต่การตูดาตูว่าจะดำนามาได้ไหม บุญนำมาผู้ใจพี่ต้องพาใจนี้ ยิงเป้าตุกตามตามกับนารี ได้ปากกายีไปกาเจ้าเจ้าจอมวัง ไปกาเจ้าจอมวัง ข้าถวายบังคมเพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
อะไรลูกอะ เป็นไงลูก
พ่อเดี๋ยวนะคะขแหนม
กิดขึ้นใหญ่เลยแล้วค่ะปัญหาอะไรเลยลูก พ่อบุญนำก็หายไปแล้ว
บุญนำคนเฝ้าสวนหายไปแล้วลูก
ใช่แล้วค่ะ
เรื่องมันเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยวลูกจะเล่าให้ฟังค่ะ บอกกาบิดานาพุทธา กาธมากาบิดา แต่กาปบิดาน้องพุทธากามิได้ กาลูกเชื่อได้ผู้ดี ใจที่มีปัญหา กาบาไกลไกลไม่พุทธาติงกายานั่งลงรอ คือบอกว่าลูกตาเสียใจ เด็ดพ่อไหมคะ ไอ้นันทจักรมันมารบเร้าอีกแล้วนะคะ
ไอ้นันทจักรมันมารบเร้าอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แม่บุญนำคนที่ดีๆนั้นอยู่เท่านี้จากราชอุทยานไม่ใช่แล้ว
โถบุญนำ คงจะต้องกลัวไอ้นันทจักร
ใช่แล้วค่ะ
คนหนีไปไหนก็ไม่รู้ลูก
ก็ลูกไม่รู้นะคะ แต่ลูกสงสารนะคะ
ก็น่าสงสารหมาจ้ะ ใครๆก็จะต้องบัวเทโรแล้วจะต้องร้องห่มร่ำไห้โดยความเสียดายว่าไม่น่าจะให้จากไป ใครจะไม่สงสารก็เลยลูกก็เป็นคนที่น่ารักมากน่าสงสารมาก กิริยามารยาทเนี่ย มันไม่เหมือนกันเลยกับคนชาวป่าชาวดงเลย ก็น่ารักจริงๆแม่ก็เชื่อลูก เด็ดพ่อสงสารก็ไม่ใช่
ทำไมที่พ่อไม่สงสารนะลูก
ตามก็กลับมาอีกทีเลยนะคะเด็ดพ่อ
ท่านั้นพ่อจะตามไปยังบ้านของตาจันวันนี้ ก็กลับไปอยู่ที่บ้านก็หรือไม่
ท่านั้นก็ไปเถอะนะคะเด็ดพ่อ
ก็ไปที่
เด็ดพี่ติดตามก็ไปเถอะนะคะ เขาจะอยู่หรือไม่หรือเป็นไงเนี่ยนำเขากลับคืนมาเขาดีมากก็น่าสงสารมาก
ฉันรู้ไม่ต้องบอกฉัน
เขา มีฝีมือการตกแต่งเรียบร้อย เห็นก็จะต้องไม่เชื่อว่าเขานั่นเป็นเด็กชาวป่าชาวดงอะไร
ทำไมก็ตามไปแต่สงสารเขาเขากลัวไปเช่นนั้นเหรอ
ฉะนั้นฉันจะตามก็ไป ลูก ฉะนั้นฉันจะตามก็ไป ลูกรออยู่ทางนี้เถอะนะลูก พ่อจะตามไปยังกระท่อมน้อยๆของเขาเดี๋ยวนี้
ก็ไปเลยนะคะเด็ดพ่อ
ไปเลยค่ะเผื่อถ้าว่าก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็นำกลับมาเลย คุณลูกไปพักผ่อนนะลูก
เพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่ไปพักผ่อนนะลูกค่ะเด็ดแม่ไปพี่
ตามไม่บอกปนันเลยค่ะให้ฐานตามไปก็ได้เลยก็ได้ปนันเลยค่ะ หรือว่าพระองค์จะเสด็จไปเองก็ไม่ได้ว่า แต่ว่าสำหรับม่อมฉันนี่แม่เอ้ยจะต้องปลอบใจแกร้องแกรำไม่รู้ตั้งหรือฉันก็เสียใจ มึงก็เสียดายก็ด้วยสดมเสียดายกะ เจ้าปลาสีดำๆมันกะแม่เอ้ยคนเล็กอากวังจำนวนหัวกันอยู่นี่กะปีเตงกันล็อกมานั่งต้มไม่ไอ้ร้อยนี่ฉันคล้องใจกันจะต่อรีบตามไม่เลยกัน นี่จะต้องตามบุญนำก็ไปอีก
ก็สงสารกันนี่คะ
ฉันไม่รู้จะไปสักกี่วันน่ะ
แสดงว่าบ้านของเขานั้นอยู่ห่างไกลจากความเจริญมาก
โอ้ยไกลที่สุดเลย
แต่พี่คงจะต้องไปหลายวันนะคะ
ก็คงไม่หลายวันเท่าไหร่แล้ว
และทูลกระหม่อมคิดว่ากี่วันจะกลับล่ะ
ก็คง ไม่แน่นะบางทีก็อาจจะหลายวันนะ ไม่คิดอะไรมั่งเหรอ
แล้วคิดอะไรเลยเพคะ
พี่ไปหลายวันนะ
บ้า นั่นอะไรอีกอะ
ไม่ คืออย่างว่า
ไม่ทูลกระหม่อมในบ้าเลยเนี่ย
เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยดีอยู่ยาดองก็ไม่ได้กินหลายวันแล้ว ตามก็ตาม
เรือปลอมกายไม่ได้รู้ ว่าผู้ใดนี้ จากราชวังตั้งหน้าปากายีตรงไปที่กระท่อมไร แล้วบ้านของใจจะละ